หม่ำจ๊กมกทำพินัยกรรมใหม่ให้ทั้งหมด อึ้งทั้งบ้าน ราคาหลายล้านโผล่จอดหน้าบ้านให้ฟรีๆ คลังรถหรูคันใหม่ป้ายแดง ภรรยาหม่ำจ๊กมกตกใจทำเอาคอหวยตื่นเต้นโฟกัสทะเบียนรถป้ายแดง หม่ำจ๊กมกได้เปิดใจแบ่งสมบัติให้ลูกสองคนอย่างน้องเอม บุษราคัม วงษ์คำเหลา และมิก เพทาย วงษ์คำเหลา แบ่งสมบัติเรียบร้อยแล้ว จัดไปเลยเท่าๆกัน ดูฟังจบถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสารพัดเรื่องน่ารู้ได้ตอนต่อไปนะคะ สารพัดเรื่องน่ารู้เจออะไรดีๆ จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้ดูและชมกันตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ